นี่ค่ะ เห็น นั่น แล้วก็นี่ แล้วนี่ นี่ อีก แล้วก็ตรงนี้อีกโอ้ยดีใจมากค่ะ ดีใจจริงๆ ดีใจมาก ดีนะที่สีเขาเป็นสีเดียวกับเปลือกไม้ โอ้ ยุง ยุงทำไมมันเยอะขนาดนี้ เนี่ยใบ พอใบไม้คลุมเอาไว้ มันจะเป็นสีขาว ยุงเยอะมาก มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันเยอะมากเลยอ่ะ ยุงน่ะ โอ้สวยจังเลย นี่ค่ะ ตรงนั้น อืม สวยมาก จะตัดกอนี้แหละค่ะ โอ้ สวยจังเลย สวยจริงๆ แต่ว่ายุงมันเยอะเหลือเกิน เยอะมาก นี่เป็นเฮนกอแรก จุดแรกที่เจอครั้งแรกในชีวิตนะคะ เมื่อสี่ปีที่แล้ว แล้วเขาก็ไม่ออกมาอีกเลย พอปีนี้ฝนดี เขาออกมา เป็นแม่ไก่เทาด้วยนะ พูดดังไม่ได้ คนจะได้ยิน โอ้โห ยุงมันร้ายมากเลยค่ะ ยุงร้ายมากเลย กอนี้สวย สวยจังเลยอ่ะ กอเนี้ยคงไม่โตเต็มที่แล้ว มีแต่จะแก่ค่ะ แต่แต่ แต่กอเนี้ย อันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ โอ้โห ยุง มันนิ่งไม่ได้อะ ยุง มันอยู่ติดทางทางเดินเลย แต่ดีหน่อยคนไม่ค่อยเดินทางนี้ ที่ปีแรกที่มาเจอนะคะ เดินเดินมา เดินมา แล้วมองเห็นอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ จำได้เลยว่าเป็น Hen of the Wood เพราะดูในวิดีโอฝรั่งมา ดีใจมากเลย ดีใจมาก แล้วก็ตัด ไม่ได้ตัดด้วยงัดเอาเพราะว่า ตัด ไม่รู้วิธีตัด เสียงคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่อยากให้คนได้ ไม่อยากให้คนเห็น อุ้ยคนเดินมา คนเดินมาค่ะ ต้องเดินเลี่ยงหนีก่อนค่ะ คนเดินมา เดี๋ยว ไก่เดินหนี โอ้โห ยุงเยอะมาก ยุงเยอะจริงๆค่ะ ยุงเยอะจริงๆ เลยต้องพาไก่เดินมาตรงนี้นะคะ โอ้โห ยุงเยอะ เดินผ่านไปหรือยังไม่รู้ คนเดิน คนเดินผ่านไปหรือยังไม่รู้ค่ะ เห็ดหลินจือยังอยู่ ยังไม่มีใครมาเก็บอีก สวยจังเลย น่าดูสิคะ ถ้าเอามือไปลูบฝุ่นออกเนี่ย ดอกเห็ดจะเป็นเงา โอ้ สวยมาก มันเก็บไม่ได้ ไม่มีที่ตากเลยค่ะ เห็ดเนื้อวัว เห็ดบีฟสเต็ก ดอกเนี่ย สวยมากเลยค่ะ ยังอ่อนอยู่เลย ถ้าเป็นป่าของตัวเองนะ จะยังไม่ตัด ทิ้งเอาไว้อีกสักประมาณ อีกสักประมาณอาทิตย์กว่าๆ ค่อยมาตัด ดอกเห็ดจะใหญ่ แล้วสีจะสวย สีจะออกเป็นสีชมพูสวยมากค่ะ แต่อันนี้จะต้องตัดไป โอ้ดูใต้ดอกค่ะ อืม อุ้ย แสง แสง นะคะ ใต้ดอกเขา สวยจังเลย สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆ นี่เป็นดอกไม้ของพืชชนิดหนึ่ง ลักษณะใบจะคล้ายๆกับใบรางจืดเนี่ยค่ะ ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ ถ้าหากก้านเป็นสีเขียว ดอกเขาจะเป็นสีนี้ ถ้าหากก้านเป็นสีม่วง ดอกก็จะเป็นสีม่วงแต่เป็นดอกใหญ่นะคะ มีหลายคนเก็บยอดไปลวก เขาบอกว่ากินต้องลวกไม่งั้นแล้วจะขม จะให้ดูขาแมลงภู่ แมลงภู่บางตัวนะคะ เก็บเกสรไว้ที่ขาเยอะเลย มองเห็นสีเหลืองเอาไปไหนแล้ว ไหนลองดูตัวนี้สิ สังเกตให้ดีๆค่ะ ที่ขาเขาจะมีเกสร อ้าว จมไปในดงดอกไม้ซะละ นั่นนะ นั่นนะค่ะ น่ะ เก็บได้เกือบเยอะแล้ว อุ้ย สวยมาก สวยจริงๆ